อรุณเบิกฟ้านกกาโบยบิน ออกหากินร่าเริงแจ่มใส เราเบิกบานรีบมาเร็วไวยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน
ท่านวันนี้เราจะมาสครับการสครับผิวด้วยนะฮะสครับบอลนะนะฮะของนิกฟู้ดของเรานะครับ แล้วก็เราจะมีการใช้ขมิ้นด้วย เป็นสูตรโบราณโบราณนะครับ
นะคะเริ่ม
ที่จะมีเอ็กซ์เคอร์คิวมินนะครับที่จะช่วยทำให้ผิวใสใสสว่างจ้าแล้วก็ช่วยชะลอวัยนะครับ ผิวก็จะเป็นสีขาวนวลสีทองนะครับ มาครับมาสครับผิวกัน ค่ะเมื่อสักครู่นี้นะหนูก็ไปขัดหน้ามาเลยนะคะอยู่ด้านหน้าแววๆไหมคะนะดูผิวหนูสิคะโอ้ยยังไม่พอนะคะ เดี๋ยวจะมาใช้สูตรสวยหล่ออร่อยนะฮะโดยใช้โลชั่นมาชูนะที่มีนะส่วนผสมของโอเมก้าสามจากผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ เห็นไหมคะ อืมอร่อยลองทำดูนะคะ จะได้สวยหล่ออร่อยไปด้วยกันนะคะบ๊ายบายค่ะ
แห้งอีกแห้งอีก